สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่อูจะมาออกขวดออกถุง <laughs> ออกถุงไม้เนื้อเยื่อนะคะ ตัวนี้ พี่อูซื้อมา เอามาทำคลิป ให้ลูกค้าพี่อูดูนะคะ ว่าเราจะออกถุงออกขวดไม้เนื้อเยื่อกันยังไงนะคะ อันนี้คือตัวฟิโลเดนดรอน mamei นะคะ เดี๋ยวพี่อูเอาให้ดูนะคะ นี่พี่อูซื้อมา 1,000 บาทนะคะ เวลามาเนี่ยนะคะ ไอ้ไม้พวกนี้มันก็บางคนก็จะใส่ขวดมา แต่ส่วนมากตอนหลังพี่อู้เห็นเป็นถุงนะคะ ก็คงจะประหยัดค่าใช้จ่ายหรืออะไรกันนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาออกจากถุง เวลาส่งมาเนี่ยนะคะ เวลาส่งไปรษณีย์เนี่ย พี่อู้ก็ไม่รู้จะไปแนะนำคนขายเขายังไงนะคะ เพราะมันมามันก็จะ อีลม <laughs> เป็นก้อนอย่างเงี้ย นะคะ ตอนแรกก็เห็นมาเต็มถุงนะคะ ตอนส่งรูปให้ดูนะคะ แต่พอมาถึงเรามันจะอย่างเงี้ย อันนี้คือเวลาพี่อูได้มาแล้วเนี่ย พี่อูปล่อยให้แบบว่าน้องแบบ หายเวียนหัวนิดนึง โดยการเอาไปอยู่ในตู้ไฟพี่อูนะคะ ตู้ที่พี่อูเลี้ยงไม้เทอราเรียมพวกเนี้ยค่ะ พี่อูเอามันไปอยู่ในนั้นนะคะ สักอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่อูค่อยเอามาออกนะคะ วิธีการเอาออกนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มันจะเป็นวุ้น เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ พี่อูให้ดูชัดๆ นี่นะคะ มันจะเป็นวุ้นแบบนี้ มันจะถูกเลี้ยงมาในวุ้น หน้าที่ของเราคือเอาวุ้นออกให้หมดค่ะ เตรียมน้ำนะคะ เอาวุ้นออกให้หมด เดี๋ยวพี่อู เอากล้องให้ดูนะคะ นี่นะคะ เอาวุ้นออก เขย่า ทำอย่างเบามือ นี่นะคะ แกว่งๆก็ได้ค่ะ แกว่งๆ ให้วุ้นออกให้หมด เพราะว่าถ้าออกไม่หมดนี่เชื้อราชอบมากค่ะ มันจะมากินวุ้นอันนี้แหละเป็นอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็ เอาออกจากวุ้นให้หมดนะคะ แล้ว ขั้นตอนต่อไป เราจะมาทำการแช่ ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ ปรนนิบัติ พี่ก็ตั้งชื่อว่าปรนนิบัติไม้เนื้อเยื่อของเราให้พร้อมเผชิญสู่โลกภายนอกที่ไม่ใช่ถุงนะคะ เตรียมยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ อันนี้คือเอาวุ้นออกให้หมดก่อนนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ 10 ต้นนะคะ นี่นะคะ เราเอาวุ้นออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำนะคะ อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวพี่อูเทน้ำทิ้งก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำลงไป กะประมาณ1ลิตรนะคะ เพื่อที่ว่าจริงๆไม่ต้องถึงก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะได้ตวงยาได้ง่ายๆหน่อย แต่เดี๋ยวน้ำเหลือใช้เราเอาไปรดต้นไม้ได้นะคะ ประมาณ1ลิตรนะคะ อันนี้ขวดอันนี้มันลิตรครึ่ง นะคะ พี่อูจะมียาที่พี่อูแนะนำ ลูกค้าว่าเวลาย้ายไม้ นะคะ ย้ายต้นไม้นะคะ การเวลาเราย้ายต้นไม้เนี่ย ล้างรากนะคะ เราจะใช้ตัวหนึ่งนะคะ นอกจากที่ว่าจะเป็นตัวยาฆ่าเชื้อแล้วอันนี้พี่อูให้ใช้ไฟสารนะคะ วันนี้นะคะ ไฟสารก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าซันโทนิก หรือบางคนถ้าไม่มีซันโทนิก บางคนอาจจะมีตัวนี้ ซูเปอร์ไทรนะคะ ใช้ได้ซูเปอร์ไทรซันโทนิก หรือว่าพี่อูเคยขายในนามฟาโคนิก ก็ใช้ได้นะคะ มันจะออกฤทธิ์เหมือนกัน คล้ายๆกันนะคะ พวกนี้จะเป็นตัวที่แบบช่วยให้ไม้เนี่ยเจริญเติบโตโดยไม่ชะงัก เวลาเปลี่ยนบ้านให้มัน ย้ายล้างรากให้มันเปลี่ยนที่ไม้นำเข้าจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้พวกเนี้ย ทุกครั้งนะคะในการแช่ เดี๋ยววันนี้เราต้องใส่ยากันฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปก่อน น้ำ1ลิตร จริงๆมันอัดให้ใช้เนี่ยอัตราคือ1ช้อนชาต่อน้ำ1แกลลอนนะคะ แต่อันนี้คือ น้ำ1ลิตร เราก็ใส่น้อยลงมา อันนี้มันประมาณแค่2ซีซีนะคะ ใส่ไป2ซีซี เท่านี้ บางคนถ้าไม่มีไฟซาน เพราะว่าตอนนี้ไฟซานมันขาดตลาดนะคะ เนื่องจากว่าอเมริกาติดโควิดกันเยอะมากค่ะ แล้วโรงงานมันอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ กระทบมากกับไฟซานนะคะ ยังอาจจะเข้ามาเดือนกุมภานะคะ ก็สามารถใช้ยากันราตัวอื่นได้ค่ะ พี่อูแนะนำเป็นพวกแคปแทนหรือแมนโคเซปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใช้ไปนะคะ ใช้แทนไปก่อน แล้วก็ใส่นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อูจะเอา วันนี้พี่อูจะใช้ซันโทนิกให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่อูแกะซันโทนิก ซันโทนิกนี่พี่อูเอาลงไว้ใน Shopee เราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำมันจะเป็นสีคล้ายๆกัน คือใช้ไอ้พวกนี้นะคะ จะเป็นตัวที่แบบว่าทำให้ไม้เนี่ยไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ช่วยในการหาอาหารของต้นไม้ให้ดีขึ้น เหมือนทำเป็นแบบให้ต้นไม้รู้สึกอยากกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มกิจกรรมในเมตาบอลิซึมของต้นไม้นะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ นิดเดียวนะคะ นิดเดียวเท่านั้น คือขวดนึงเนี่ยคือซื้อยาว อันนี้คือเยอะไปนะคะ พี่อูเทกลับนิดนึงนะคะ ครึ่งประมาณแบบ1 ซีซีไม่ถึงอ่ะนิดเดียวพอนะคะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ ด้วยตัวยาที่มันเข้มข้นมากนะคะ เดี๋ยวพี่อูจะเอาสีน้ำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนิดเดียวน้ำก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะซันโทนิกหรือว่าซูเปอร์ไทรใครมีใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะ ไฟซานนะคะ ฆ่าเชื้อราแบคทีเรียนะคะ ลงไป พี่ไม่พอค่ะ พี่อูนะคะ เป็นพวกจัดเต็ม พี่อูใส่ตัว เอิร์ธรูทของพี่อูไปด้วยใส่นิดนึงนะคะ นิดเดียวประมาณ1 ซีซี ช่วยกระตุ้นรากมัน ตัวนี้เป็น IBA นะคะ ใส่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ พี่อูใส่แค่นี้เองนะคะ นี่ค่ะ เป็นขวดเก่าแก่ของพี่อูไม่แพงเลยนะคะ พี่อูซื้อที่แบบพี่อูมีขายที่ 500 ซีซีนะคะ 500 ซีซีแค่ 350 บาท ใช้ยาวยันลูกบวชได้เลยค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ นี่นะคะ เอาไอ้นี่ลงไปแช่ นี่ แช่เลยค่ะ นี่นะคะ ยาพวกนี้นะคะ ไม้เนื้อเยื่ออ่อนๆไม่มีปัญหาเลยนะคะ สามารถแช่ทิ้งไว้ได้แบบนี้นะคะ พี่อู๋ก็จะแช่ประมาณไม่นานค่ะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะ เรามาดูอันนี้กันก่อน เดี๋ยวเรามาดูที่วัสดุที่จะใช้ปลูกไม้เนื้อเยื่อของเรานะคะ อันนี้นะคะ คือสแฟกนัมมอสที่แช่น้ำแล้วนะคะ พี่อูนะคะจะไม่ค่อยได้ถนัดใช้พีทมอสนะคะ บางคนเขาก็จะใช้พีทมอสกัน แต่อันนี้เป็นความถนัดส่วนตัวของพี่อูนะคะ ที่จะไม่ได้ใช้พีทมอสนะคะ พี่อูจะชอบใช้เป็นสแฟกนัมมอสนะคะ เดี๋ยวพี่อูทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้คือสแฟกนัมมอสที่แช่น้ำแล้วนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นเส้นใยแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วนี่คือกระถางที่พี่อูจะใช้ พี่อูจะปลูกรวมค่ะ พี่อูจะไม่ได้แยกนะคะ คือปลูกรวมเป็นหมู่ไว้ก่อนนะคะ แล้วพี่อูก็จะ อันนี้คือกระถางรูมันเล็กเกินไป พี่อูจะใส่ตัวช่วยไม่ให้มันตันง่าย ก็คือเลโกบอลลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เหมือนกับว่าให้ต้นไม้เนี่ยมันอยู่บนเลโกบอลอีกทีนึง ซึ่งให้มันมีอากาศนะคะ ไม่แบบว่าถ้าเกิดเราใช้สแฟกนัมมอสไปสัมผัสกับก้นกระถางอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้อากาศไม่ถ่ายเทนะคะ คือมันแน่นไปในความรู้สึกพี่อู ถ้าเป็นแบบเนี้ย พี่อูเคยละ ใช้กับไม่ใช้นะคะ การเจริญเติบโตต่างกันมาก อันที่ใช้เจริญเติบโตเร็วกว่ามากๆค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เราก็หยิบขึ้นมานะคะ หยิบขึ้นมา นี่นะคะ มันจะเป็นต้นแบบนี้ นะคะ มีรากอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็จับนี่นะคะ สแฟกนัมมอสที่ชื้นๆ นี่นะคะ พัน ห่อตุ้มรากมันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เหมือนห่อปอเปี๊ยะนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นก้อนประมาณนี้พอนะคะ ต่อ1ต้น นี่นะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้พอนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอามาวางในกระถาง แบบนี้ เป็น1อัน นี่นะคะ ทำอันต่อไปนะคะ นี่ เอาสแฟกนัมมอส ขึ้นมานะคะ นี่ พี่อูทำให้ดูอีกนะคะ พัน เส้นใยของสแฟกนัมมอสเนี่ยนะคะ มันจะมีความชื้น ข้อดีของมันนะคะ มันมีความชื้นและมันมีอากาศค่ะ เนี่ยค่ะ ไม้ที่เป็นรากอากาศ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ ไม่ว่าจะเป็นฟิโลเดนดรอนนะคะ วัสดุที่เราใช้เวลาออกขวดเราต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะ เราจะไปใช้ที่มัน เป็นแน่นๆ เหมือนพีทมอสหรือดินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เราก็ต้องให้รากของมันเนี่ยได้รับอากาศด้วยนะคะ เพราะมันเป็นไม้อากาศใช่ไหมคะ รากอากาศเยอะ เป็นเฮมิอีพิไฟต์นะคะ ตอนนี้นะคะ สแฟกนัมมอสนะคะ ค่อนข้างที่จะขาดตลาดนะคะ ช็อตพอสมควรเลย พี่อูก็สต็อกไว้พอสมควรก็ยังมี ลูกค้าแบ่งไปจำหน่ายด้วยนะคะ ก็ทำให้เหลือในสต็อกไม่มากแล้วนะคะ แต่ก็ยังพอหาซื้อกันได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวที่เราทำเป็นตุ้มๆแบบนี้ค่ะ ถึงเวลานะคะ เวลาต้นมันโตนะคะ เราก็จะสามารถดึงออกไปเป็นตุ้มๆ ไปปลูกลงกระถางได้นะคะ แต่อันนี้คือปลูกรวมมันไปไว้ก่อน บางคนอาจจะถนัด ใช้พีทมอส อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็อาจจะมีวิธีการจัดการที่ต่างกันไปนะคะ แต่อันนี้คือที่พี่อูออกขวดไม้เนื้อเยื่อมาโดยตลอดก็คือจะใช้เป็นสแฟกนัมมอสอะค่ะ แล้วก็มักจะมีคนถามพี่อูว่ามอส สแฟกนัมมอสชิลีกับสแฟกนัมมอสนิวซีแลนด์ต่างกันยังไงคะ พี่อูก็จะบอกว่าในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ไม่ต่างนะคะ คุณสมบัติของมันเนี่ยไม่ต่าง เพียงแต่ว่าสแฟกนัมมอสของตัว ชิลีเนี่ยเส้นของมันเนี่ยจะผอมกว่านะคะ เป็นสายพันธุ์ที่คนละชนิดกับของนิวซีแลนด์นะคะ เป็นสแฟกนัมมอสเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าคนละสายพันธุ์กัน ซึ่งสายพันธุ์ของทางชิลีเขาจะเป็นสายพันธุ์ที่ เส้นเล็กมากกว่านะคะ นิวซีแลนด์จะอวบๆกว่า แล้วก็จะราคาแพงกว่านะคะ ถ้าใครไม่มีปัญหาว่าจ่ายแพงกว่าก็สามารถใช้ของนิวซีแลนด์ได้ค่ะ พี่อูก็ใช้ทั้งสองอย่างนะคะ แล้วแต่ว่า มีอะไรแช่ไว้ <laughs> เพราะว่าพี่อูใช้สแฟกนัมมอสในการปลูกเฟิร์นนะคะ พนักงานของไทย I Love Ferns เนี่ยก็จะใช้ตัวสแฟกนัมมอสนี่แหละค่ะ ในการออกไม้สปอร์นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างสะอาดนะคะ แล้วก็เวลาส่งออกเนี่ยไม่มีปัญหา นะคะ ส่งออกกับสแฟกนัมมอสนี่เป็นที่ยอมรับนะคะ จะหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ พอดี เต็มกระถางพอดี นี่นะคะ เรียบร้อย นี่ จากนั้น พ่นน้ำอมฤตของเรา สูตรน้ำอมฤตของเรานะคะ ก็ที่เคยบอกเอาไว้นะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นถ้าเกิดว่าโรงเรือนของใครมีสภาพชุ่มชื้นดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องเข้าถุงอบนะคะ แต่ถ้าโรงเรือนของใครแห้งนะคะ แบบลมพัดมาก อาจจะต้องเข้าถุงอบในระยะแรกช่วยมันก่อนนะคะ สักเดือนหนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่ว่าสภาพโรงเรือนของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ละบ้านเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือของพี่อูเนี่ยปกติพี่อูก็จะไว้ในโรงเรือนของพี่อูซึ่งมันลมมันไม่ผ่านนะตรงนี้นะคะ พี่อูก็ไม่ได้เอาเข้าถุงนะคะ ก็จะเป็นสภาพนี้เลย วางไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่อูจะ เอา ตัวที่พี่อูเคยออกขวดด้วยสแฟกนัมมอสนะคะ มาให้ดูนะคะ จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นจะเป็นตัว ไม้เนื้อเยื่ออีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเบอร์กิน เดี๋ยวพี่อูไปหยิบมาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไม้เนื้อเยื่อชุดก่อนๆที่พี่อูออกขวดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสแฟกนัมมอสนะคะ ใช้เป็นสแฟกนัมมอสหมดเลย ก็คือทำเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวเบอร์กินนะคะ ที่เหลือแค่นี้คือพี่อูเอาไป ลงกระถางแล้ว คือใหญ่ไหนเราก็เอาออก แล้วก็ไปใส่กระถางแยกไว้นะคะ แล้วเหลือเล็กๆก็รอให้มันโตต่อไปนะคะ อันนี้คือออกขวดด้วยสแฟกนัมมอสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ใช้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวรู้สึกจะเป็นตัวไวท์วิสาดนะคะ ก็ออกได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย ก็คือเอามาห่อแล้วก็เนี่ยค่ะ วางเอาไว้ในโรงเรือน ก็ไม่มีตาย จะบอกว่าไม่มีตายเลยนะคะ คือการรักษาความชื้นของสแฟกนัมมอสนี่คือดีเยี่ยมมากๆนะคะ และมีอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า ความชื้นน้ำที่เราลดไปจะทำให้มันแฉะไหมนะคะ เพราะข้างล่างเราก็ยังรองด้วยเลกาบอลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนมันลอยอยู่อะ ลอยอยู่บนในอากาศนะคะ เทียบอย่างนั้นเลย <laughs> คือลอยอยู่ในอากาศ แล้วก็ตัวมันเนี่ยรักษาความชื้น และในตัวเส้นใยก็อากาศเข้าได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ นะคะ เรียบร้อยวันนี้การออก ขวดไม้เนื้อเยื่อที่หลายคนถามมานะคะ พี่อูก็ทำวันนี้ทำให้ดูนะคะ ตัวนี้ ตัวที่ใช้นะคะก็คือไฟซานเอาไว้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าไม่มีตัวนี้ใช้ยาลาที่มีที่บ้านนะคะแมนโคเซปหรือแคปแทนก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะคือตัวซันโทนิกหรือตัวเดียวกับตัวนี้นะคะ ตัวเดียวกันหมายความว่าใช้ด้วยกันแทนกันได้นะคะ ช่วยกระตุ้นไม้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว IBA เป็นแบบน้ำผสมลงไปด้วยนะคะ ก็ช่วยในการ กระตุ้นรากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้ว ปลูกไว้ในโรงเรือนไม่มีอะไรละค่ะ ก็เท่านี้แหละค่ะ จบแล้วนะคะ การออกขวดไม้เนื้อเยื่อ บอกเลยว่าแทบไม่มีการตายค่ะ ขนาดนั้นเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวพี่อูแบบว่าก็ท้ายคลิปพี่อูจะพาไปดูชุดที่แบบออกแล้วแยกกระถาง อะไรแบบเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าไม่มีการตายเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงรูปเอาไว้ให้ดู วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอเห็นหน้ากันหน่อย <laughs> วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ